สวัสดีครับคุณผู้ดู คุณกำลังอยู่ในช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการแกะกล่องครับผม รายการที่เราจะมา unbox กล่อง เกมกันนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดที่ผมกำลังจะมา unbox กันก็คือเกมที่มีชื่อว่า DOOM นั่นเองนะครับ DOOM the Board Game ซึ่งมันเป็นเกมจากค่าย Fantasy Flight นะ เป็นเกมเก่าแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2000 เท่าไหร่วะ 2017 แล้วมั้ง 2016 นะครับ ก็คือประมาณ 6 ปี 7 ปีที่แล้วนะครับ เป็นเกม ที่ผมอะเข้าใจว่ามัน out of print ไปแล้วก่อนหน้านี้ เพราะว่ามันหายากมากนะครับในช่วงหนึ่ง ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยมันก็เข้าไทยมาจำนวนหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่ามีเหลือไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าผมได้มากล่องหนึ่ง ก็เลยมาดูกันมันเป็นของ Fantasy Flight นะ ดังนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเกม IP เนาะ ซึ่งเราก็กังวลใช่ไหมว่าเกม IP มันจะสนุกหรือเปล่า แต่ว่าในฐานะที่มันผ่าน Fantasy Flight มานะครับ ก็คาดว่ามันคงจะมี คุณภาพที่ดีประมาณหนึ่งนะ สารภาพว่าตอนแรกนี่ไม่สนใจเลยนอกจาก miniature ครับ เพราะคิดว่าอย่างน้อยนะครับ ก็เป็น miniature IP ของเกม DOOM อะเนาะ แต่ว่าโอเค พอได้ดูจริงๆแล้วเนี่ย โอ้โฮ ให้ตัว miniature มาเยอะ เลยนะ 37 ตัวนะครับ ก็นะ เพราะว่าไอ้ตัวราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกนะ กล่องนี้สนนราคาน่าจะอยู่ที่ 3,000 กลางๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเห็นบางร้านทำเอามาขายราคาไม่แพงนะ ถ้าใครสนใจนะครับ แนะนำเลยว่าให้รีบซื้อไว้ เพราะว่า ผมไม่แน่ใจเลยว่า ของค่ายเนี่ย Fantasy Flight เนี่ยเขาจะยังมีลิขสิทธิ์ในการที่จะแปล ในการที่จะปริ้นนะครับ IP ของ DOOM เนี่ยอีกนานเท่าไหร่นะ แล้วก็มันก็ไม่ใช่เกมที่เป็นเกมใหม่แล้วเนาะ ดังนั้นก็เลย ไม่รู้ว่าเขาจะมีฐานแฟนๆที่มากพอที่จะจูงใจเขาเนี่ย reprint ใหม่หรือเปล่านะครับ มาดูกันเลย เกม DOOM ก็เป็นเกม ที่มีสไตล์การเล่นแบบ One versus All นะครับ ก็คือฝั่งนึงนี่จะเป็น Dungeon Master แล้วกันนะเขาเรียกเป็น Invader ก็คือเป็นผู้คุมเหล่า monster ต่างๆ และอีก 4 คนเนี่ยก็จะเล่นเป็น นี่ฮะ เหล่าฮีโร่ที่จะมาปราบนะครับ ซึ่งคราวนี้เขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าคืออะไรนะ เดี๋ยวนะ Marine นะฮะ เกมนี้เขาเรียกว่าเป็น Marine ก็คือเป็นเหล่าทหารหาญนะครับผม โอเคมาดูกันเลย ตัวกดค่อนข้างจะเป็นกระดาษแบบ โบราณโบราณนะฮะ แต่ก็ แฝงไว้ด้วย IP ของ DOOM แบบเต็มๆเลยนะครับ อันนี้คือ Rule Reference อันนี้แอบรู้สึกว่า โบราณนิดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเขียนหรือว่า ทั้งตัวของฟอนต์ตัวของขนาดอ่านยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ มีความเป็นอักษรล้วนๆเลย โอเค Learn to play เหรอ อันนี้อธิบายนู่นนี่นั่นในเกมนะครับ มีตัว miniature มีเต๋า มี blah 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 playing game อ๋อ นี่ก็โอเคนะ ฝั่งนี้เป็น คำอธิบายเนี่ย ก็ตามสไตล์ Fantasy Flight นะ ถือว่าเขาก็ ทำออกมาได้ไม่ค่อยน่าผิดหวังอยู่แล้วนะครับ ก็คือทำออกมาดีตลอดเลยสำหรับ Fantasy Flight Operation Guide นะครับ คืออะไรดูหน่อย อ๋อ น่าจะเป็นการ set up mission ต่างๆครับ เขาบอกว่าจะมี mission ให้เราเนี่ยเล่นทั้งหมดน่าจะ 12 mission ละมั้ง ขอดูหน่อยนะ ไม่ได้บอก mission เท่าไหร่นะ mission 4 เองเหรอ mission 3 4 อ๋อ จะมีเป็น operation แล้วก็ mission ย่อยออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีการเซตเป็น modular board แล้วบอร์ดมาต่อกันนะ แต่ผมไม่ชอบบอร์ดอย่างนี้นะ เป็นบอร์ดเป็นจิ๊กซอว์ใหญ่ๆนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะเสียหายได้เมื่อเล่นเป็นนานๆ โอเค มาดูกัน นี่คือส่วนของบอร์ดนะฮะ เอาบอร์ดก่อนเลย เดี๋ยวนะ ขออนุญาต <chuckles> ทำไงดี อย่างนี้ดีกว่าเนาะ อ่ะ อย่างนี้ จะได้เห็นจังหวะตอนแกะกันไปเลยนะครับ DOOM นี่เป็นเกมที่ผมเล่นเป็นเกมแรกๆในชีวิตเลยนะ สมัยนั้นผมเล่นน่าจะใน DOS นะครับ เล่นใน DOS ผมเรียน DOS ตอนผมอยู่ประมาณป.6 นะครับ หลังจากนั้น Windows เข้ามานะครับ แต่ DOOM มันก็เป็นเกมแรกๆแหละที่ผมได้เล่น ผมจำไม่ได้เลย เอ๊ะ DOS หรือ Windows นะ ตัวไทยนะครับ เป็น Modular Board ซึ่งขนาดโอเค พื้นผิวดีนะครับ หนา ทุกอย่างคือโอเคเลย อยู่ที่ว่าคุณชอบ IP ของเกมนี้หรือเปล่าเนาะ มีฝั่งของที่เป็นตัวของคล้ายๆเป็น cargo เป็นห้องแลบอะนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็นรกแล้วฮะ <chuckles> ตามสไตล์ของ DOOM เลย โอเค มากมาย มากมาย ขออนุญาตแกะบางอันแล้วกัน การแกะก็แกะง่ายนะครับ ตามคุณภาพของ Fantasy Flight นั่นแหละ ก็ถือว่าพอมันเป็นค่ายนี้เราก็รู้สึก สบายใจได้นิดนึงนะครับ ตัวเกมเนี่ยไม่มี expansion เลยนะครับ กล่องเดียวจบ ดังนั้นสำหรับคนที่ต้องการความประหยัดนะครับ ไม่ต้องการที่จะเป็นมะเร็งระยะยาว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่จบง่ายนะครับ จบง่าย เจ็บไม่เยอะ <chuckles> นี่คือส่วนของโทเค็นต่างๆครับ ซูมกันนิดหนึ่ง โอเคเนาะ มันเป็น Linen Finish นะครับ ก็โอเคเลย ความหนาก็โอเคนะ ถือว่า เขาก็ใส่ใจดี เพราะบางเกมถ้าเป็นเกม Miniature เนี่ย ก็จะไปลดต้นทุนในส่วนของตัว Punch Board เนาะ ให้มันบางเกินไปนะครับ ไอ้เนี้ยไม่บางนะ แกะง่าย <chuckles> โอเคมากๆเลยนะครับ ที่เหลือคือไม่ลุ้นกัน เพราะว่าเกมนี้ผมบอก เฮ้ย No <chuckles> ขาด ผมแกะผิดทางขาดเลย โชว์ว่าแกะง่ายแต่แกะแล้วขาด พระเจ้าตลกร้ายจริงๆ โอเค แล้วก็โทเค็นต่างๆครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ ทำเอาไม่กล้าแกะเลยแกะอีกไหม ไม่แกะ <chuckles> เฮ้ยแกะง่ายจริงแกะง่ายจริง แต่เมื่อกี้ผมแกะผิดจังหวะนะครับ มันเป็นจังหวะที่เราต้องเรียนรู้นะว่าเราต้องห้ามแกะในท่านั้นนะครับ <chuckles> อันนี้ ก็คือให้แกะจากฝั่งนี้เนาะ ให้แกะจากฝั่งนี้ดันลงไปนะครับ อย่าไปแกะจากอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมา ใช่ไหม ใช่เปล่า <chuckles> โอเค โทเค็นต่างๆ อันก็ถือว่า นี่ไม่รู้โทเค็นอะไร ถ้าเป็นเลือดก็คือเราไปเอาเคาน์เตอร์เกมอื่นมาใช้แทนได้เนาะเนี่ย เพราะว่าผมว่าแนวนี้มันแบบโบราณแล้วอะ จะเอาโทเค็นนี้มาจ่ายนะครับ มันแบบ เกะกะ เกะกะ ถ้าเกิดไม่โดนบ่อยนะ ถ้าโดนบ่อย ถ้าไม่โดนบ่อยไม่เป็นไร ถ้าโดนบ่อยนี่มันน่ารำคาญอะ ขยับไปขยับมานะครับ มันหยิบยากอะเนาะพวกเนี้ย สมัยนี้ใช้เป็นพวกเคาน์เตอร์ง่ายกว่าครับ แต่ก็เนาะ เกมมันก็ 6 ปีแล้วนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีแฟนๆ เป็นฐานแฟนเพจ ฐานแฟนเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ประมาณนี้ แกะให้ดู แกะให้ดู แกะให้ดูกันเลย ก็ฟีลมีความรู้สึกถึงความเป็น DOOM ไหม บางอย่างก็เป็น DOOM อะเนาะ บางอย่างคุ้นเคย บางอย่างก็จะ ทำให้เราอินมากขึ้น ประมาณนี้ ประมาณนี้ สำหรับส่วนของ Punch Board นะครับ เนี่ย หนาดี หนาดี นะครับ หนาดีไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของความหนานะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอไปต่อเลยแล้วกัน นอกจากตัวของ Punch Board แล้ว ก็จะมีการ์ดนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้ซีลเนาะ เขาใช้วิธีการแยกแล้วก็ใส่ในถุงซิปมา อันนี้น่าจะเป็นพวกการ์ดอัปเกรดตัวละคร เดี๋ยวนะมีอะไรบ้าง ก็หลายอย่างเหมือนกันนะ ขออนุญาตแยก เกมนี้นะครับ เล่นกัน 2 ฝั่งอย่างที่บอกไปนะ เล่นได้สูงสุด 5 คน อย่างน้อย 2 คนเนาะ ก็คือฝั่งหนึ่งอยู่ใน ตัวคุม monster นะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเหล่านาวิกโยธินเป็น marine ซึ่งอันนี้น่าจะเป็น นี่เป็นความสามารถพิเศษของแต่ละคนครับ Adrenaline Rush นะครับ เมื่อคุณได้การ์ดใบนี้ให้คุณ รักษาแผลได้นะครับ 2 damage แล้วก็สามารถที่จะทิ้งการ์ดใบนี้เพื่อที่จะได้รับ 2 Movement Point ด้วย โอ้โห Killer Instinct เหมือนกับเป็นการ์ดให้ใช้งานนะ อันนี้ล่ะ เมื่อคุณได้รับการ์ดใบนี้นะครับ ให้ทำการจั่วการ์ด Action Card 1 ใบ blah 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 อะไรก็ไม่รู้ ก็เป็นเหมือนกับเป็นพวกความสามารถแล้วกันเนาะ 1 Marine 2 Marine 3 Marine อ่ะ ประมาณนี้ art เท่ดีนะครับ ข้างหลังเนี่ยเท่ แล้วก็การ์ดอะไรวะ การ์ด stun น่าจะต้องใช้เวลา ติดสถานะ stun แหละ แล้วก็แปะการ์ดนี้ สุดท้ายครับผม Sentinel Tactician เอ๊ะ นี่มันเป็นเหมือนเป็นพวก tactic นะครับ เป็นพวก ความสามารถติดตัว ใช่ไหม Ranger Assassin เอ๊ะ มันเหมือนเป็นอาชีพเลยอะ Bounty Hunter น่าจะเป็น skill ถาวรนะครับ ของ อาชีพแหละนะ เดา เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็การ์ดละกัน อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของเกมนี้ก็คือมันเป็น Deck Building ครับผม ก็คือผู้เล่นน่ะจะมี deck พื้นฐานนะ แล้วก็ระหว่างเกมเราก็จะมีการอัป deck เข้ามาใน deck ของเราเป็นการทำเป็นการอัปเกรดตัวละครแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะดูนิดนึง มีการ์ดอะไรบ้าง โห การ์ดหลายแบบอยู่นะเนี่ย โห การ์ดเยอะจัด เดี๋ยวนะ งงเลยคราวนี้ นึกว่าการ์ดจะ มีไม่กี่แบบนะครับ มาดูกัน 3แบบแล้ว 4แบบ ขออนุญาต ใช้เวลาแป๊บนึงนะครับ มีการ์ดหลายแบบเลย อันนี้คือ เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะเป็นของมารีนนะ ของมารีนละมั้ง ขอดูหน่อย 1 2 อ๋อ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็น อ๋อ เป็นการ์ดตัวละครครับผม ก็คือมารีนแต่ละคนก็จะมี ไม่แน่ใจว่าเป็นรหัสหรือว่าเป็นอะไรของเขาแหละ เป็น อัลฟา บราโว นะครับ ชาลี แล้วก็เดลต้า ก็คือถ้าเป็นตัวละครของเกมอื่นก็คงเป็นชื่อตัวละครนะเนาะ แล้วก็เขาจะมีความสามารถพิเศษของเขาด้วยนะครับว่า ทำอะไรบ้าง ใช้ sprint ครับผม แล้วก็ทิ้งการ์ด 1 การ์ดจากมือของคุณ คุณสามารถที่จะขยับได้ 6 ช่องนะ อ้าว เหมือนกันหมดเลยนี่หว่า อ้าว เป็นความสามารถพื้นฐานแหละ อ้าว เหมือนกันหมดเลย เนี่ยเลือดก็เท่ากัน คืออะไรงง เป็นแค่ชื่อเหรอ แต่ว่าความสามารถพื้นฐานเหมือนกันเลยนะครับ เออ แปลกดีแฮะ อ่ะ ต่อมา อันนี้เป็น Invader Gain 6 นี่เหมือนเป็นการ์ดของ ฝั่งผู้ร้ายเลยนะ ฝั่ง Invader นะครับ นี่หรือคืออะไร ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ หรือเป็นอีเวนต์ไม่แน่ใจนะครับ ก็ค่อยว่ากัน มันจะเป็นอีเวนต์แฮะ ทำไมผมไม่อ่านกฎเนี่ย <chuckles> อันนี้เป็น น่าจะเป็น deck ที่เราซื้อได้แหละ เพราะว่ามันเยอะมากนะครับ มาดูกันมีอะไรบ้าง มีใส่ชุดเกราะครับผม ระหว่างที่คุณกำลังรวมใช้การป้องกันเนี่ย คุณสามารถที่จะเล่นการ์ดเพื่อที่จะเพิ่ม 2 โล่ได้ แล้วก็อย่างงี้ก็ให้ทำการจั่วการ์ด action 1ใบ แสดงว่านี่คือการ์ดบน Deck Building ของเราครับผม แต่ผมไม่แน่ใจว่าใบไหนคือใบเริ่มต้นนะ มันน่าจะมีเซตเริ่มต้นอยู่ แล้วก็จะมีเซตที่เราไปซื้อเพิ่มนะครับ มีอะไรบ้างวะ ดูซิ Reposition blah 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 สำหรับคนที่ชอบเกมนะครับ บอกได้เลยว่าภาพบนการ์ดนี่ก็คือภาพในเกมเลยนะครับ คุณก็จะดื่มด่ำกับตัวเกมได้มากขึ้น อ๋อ นี่ใช้ปืนสั้นเนาะ เป็น Quick Shot ยิงเร็วนะครับ Reposition นี่เหมือนการเริ่มต้นเลย มันสลับ มันซ้ำแบบเป็นเซตอะ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 นี่ไง นี่คือการเริ่มต้น 4 ใบแน่เลย เดาล้วนๆ เดาล้วนๆเลย อ่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไร Shotgun Maneuver นี่จะเป็นการ์ดแบบ น่าจะการ์ดต้องซื้อแล้ว น่าจะเก่งขึ้นนะครับ เป็น shotgun แล้ว art ก็คือ art ในเกมเลยนะ อย่างเท่ นี่ Up Close Personal นะครับ ก็คือ หลังจากที่ทำ action นี้แล้ว คุณทำการทอยเต๋าแดง1ลูกนะครับ แล้วก็เลือก figure 1ตัวที่อยู่ใกล้กับ Defender ในช่อง Defender figure ตัวนั้นเนี่ยก็คือมอนตัวนั้นแหละ ก็จะรับ damage ไปนะครับ ตามจำนวนที่เราทอยไป เล่นการ์ดแล้วก็ทอยเต๋าตามที่การ์ดสั่งเนาะ Double Barrel โอ้ยิงคู่เลยเหรอ ปืน 2 ลำกล้องนะฮะ นี่ Rapid Fire ยิงไฟใส่ อย่างนี้เหรอ Stun Bomb นะครับ ก็คือเล่นการ์ดเป็น Deck Building แหละ ผมชอบ art ตรงนี้ว่ะ ผมรู้สึกว่า ไหนๆก็เอา IP มาแล้วนะครับ เอามาทั้ง art มาเลย แล้วก็พอเล่นมันอย่างนี้ด้วย ทำให้เรารู้สึกถึง action ตอนเราทำในเกมอะ อย่างเช่นชาร์จนะครับ ชาร์จเข้าไป หรือว่าจะเป็นแบบ Discharge นี่ Three Round Burst <chuckles> ก็คือเป็นการ reroll แหละจ่าย ก็คือจ่ายการ์ดใบนี้เพื่อที่จะ reroll นะครับให้ได้ Spin Up จั่ว 2 การ์ดเหรอ ทำไม art แอบซ้ำๆหน่อยหนึ่งนะผมรำคาญความต้องการไม่อยากให้มันซ้ำอะ อยากจะให้มันแบบเปลี่ยนคนละรสชาติไปเลยนะครับ สวยอยู่นะ แต่ภาพรวมก็คือผมชอบ art นะครับ เนี่ย feeling เหมือนตอนเล่นเกม เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือการ์ด มีอะไรอีกบ้าง การ์ดเยอะมาก อันนี้ก่อน นี่คือ deck ของใคร ผมว่า deck ของ Dungeon Master แน่เลยครับผม นี่ไง เล่นการ์ด เขาก็มี deck ของเขาเหมือนกันนะ Explosive Blast นะฮะ Hellish Power อะไรอีก Devious Sim Sam Soul Harvest นะครับ เก็บเกี่ยววิญญาณเหรอ Velocity นะครับ Unbreakable blah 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 อ๋อ ตื่นเต้นมากเพราะรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็เป็น Deck Building ด้วยเหรอ แล้วอายุก็คือ 6 ปีนะ ดังนั้นเนี่ย จริงๆ เกมนี้ก็มีหลายคนชมนะ แต่มันไม่แน่ใจไงว่ามันชมจริงๆ หรือเปล่า หรือมันชอบ IP นะเราก็เลยอยากจะลองดู อ๋อ นี่คือการ์ดตัวละครเฉยๆอะเนาะ Invader ครับผม Invader พื้นฐานในธีมก็คือมันจะเป็นเหมือนกับเป็นห้องแลบทดลองนะ แต่ว่า Invader เนี่ยเขาจะมีจุด spawn ครับผม เป็นจุด Portal ที่เหล่าปีศาจอะมันจะโผล่มาจากนรกนะครับ จากมิติอื่น ซึ่งเราที่เล่นเป็นตัวของ Invader เนี่ยเขาเป็นคนจัดการที่จะส่ง monster เข้ามานะครับ เริ่มต้นเกมเราต้องเลือกด้วยนะว่าเราจะเล่นการ์ดใบไหนที่มันจะเป็นการระบุว่าคุณจะส่ง monster ตัวไหนเข้ามาในเกมได้บ้างนะ เพื่อไม่ให้มันแบบว่าส่งมาแต่ตัวเก่งๆเนาะ ต้องส่งหลากหลายนะครับ First Strike blah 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 ก็คงจะเป็น programming แล้วนะ เป็นคำสั่งต่างๆนะครับ ว่าให้ทำอะไรได้บ้าง โอเค หมดแล้วมั้ง คราวนี้มาดูเอาอีกนิดนึง ถาม miniature อยู่ไหนนะครับ ตามสไตล์ Fantasy Flight ไม่ต้องห่วงครับ miniature ต้องอยู่ในนี้แน่นอน นี่คือกล่องแบบเก่า ซึ่งผมรู้สึกว่าสมัยใหม่เขาเลิกทำไปแล้วนะ อีแบบเนี้ย คนบ่นมากเลย ตัวเต๋านะครับ ยังเป็นเต๋าโบราณ เอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ สลักร่อง โชคดีจัง โอเค เต๋าเนี่ย art โบราณมาก จนผมเข้าใจว่าเป็นเต๋าแบบเต๋า plain ๆ ที่มันไม่ได้สลักข้างใน แต่ปรากฏว่าสลักครับผม ดังนั้นก็จะทนทานมากขึ้นนะครับในการทอย ถามว่าใครจะทอยจนมันเปื่อยหมดเนี่ยคงยาก ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ร้านเกมที่แบบว่าคนเล่นทุกวันเนาะ นี่ภาพรวม ก็โอเคครับ พื้นฐานไม่สวยงามอะไรเท่าไหร่นะครับ เป็นเต๋าแบบ ไม่มีลายอื่นเลยนอกจากลายกระสุนทั้งหมดเลยเนาะ ก็ถือว่าไม่ได้ฉูดฉาดนะครับ แต่ก็ใช้งานดีนะครับ แต่ว่านั่นแหละ ก็คือไม่ได้ว้าวเหมือนเต๋าสมัยใหม่เนาะ ที่มันจะมีลาย Marble มีลาย Translucent หรือว่าในส่วนของ art ตรงนี้ก็จะมี art ที่มันเป็นโลโก้ของตัวเกมเกมนั้นเนาะ ซึ่งตัวนี้ไม่มีนะครับ โอเค คราวนี้มาดูสุดท้ายก็คือฝั่งนี้ Miniature แล้วฝั่งนี้มีไหม ไม่มีอะไร <laughs> ก็คือมีแค่ miniature ตรงนี้ แต่ว่า miniature 27 ตัวมันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ มาดูกัน สิ่งแรกที่ควรจะดูคือฮีโร่ปะ ดูฮีโร่ก่อนดีกว่านะ ฮีโร่ 4 ตัว เริ่มยากแล้ว เทเลยแล้วกัน miniature ไม่น้อยเลยนะครับ ให้ คือบอกเลยถ้าสาย miniature นี่คือแบบเหลือๆ นี่คือเต็มกล่องนะครับ สำหรับราคาตอนนี้ด้วยนะ ผมคิดว่าราคาน่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวดูอะไรก่อนดี อยากดูตัวของ ฮีโร่ก่อน ซึ่งในเกมนี้เราเรียกว่าเป็น Marine เนาะ ทั้งหมดจะให้มาทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เล่นได้ 4 คน และ Marine ทุกตัวนะครับ จะอยู่ในคนละ position อยู่ในคนละ ชนิดของอาวุธที่ถือ ซึ่งมันดีมากนะครับ เพราะว่าจะให้คุณเนี่ย สามารถที่จะ จินตนาการ แล้วก็แบ่งทีมให้มันดูแบบหลากหลายเนาะ เป็นเลื่อยไฟฟ้าก็มีนะครับ เป็นปืน นี่ปืนกล ใหญ่เนาะ แล้วก็ปืนธรรมดานี่ shotgun 4 คน ผมว่าเท่ดี เท่ดี ผมเห็นใน Board Game Geek เขามีคน paint อะ paint สวยเลยนะครับ เพราะว่า miniature ดีนะ miniature ดีนะครับ เกมนี้ดีมากเลย ให้ดูนะ เห็นไหม คมนะ คมนะ นี่คือขนาดมันไม่ได้ใหญ่นะครับ แต่มันคม โอเค ไปต่อเนาะ คราวนี้ตัวบอส ขอเดี๋ยวตัวเล็กๆก่อน คือ miniature ของ monster เกมนี้เนี่ยไม่ได้กักนะครับ ให้มาปกติเนี่ยหลายเกมก็คือเขาก็จะให้มาเยอะ ถ้าเยอะนะเขาก็อาจจะให้ตัวที่หน้าตาซ้ำกันเพื่อให้มัน ไม่ได้เปลืองตัวของ ตัวเบ้าที่จะหล่อเนาะ แต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่ครับผม ให้มอนมาหลากหลายมาก เดี๋ยวขออนุญาต ลืมมาแป๊บหนึ่ง เพราะว่ามันเยอะนะครับ เยอะมากๆ ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวคลาสสิกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มีกี่ตัววะ 1 2 ครับ 3 น่าจะ 4 ไหม มันมักจะเป็นเลขแบบเป็นคู่อะ ไม่เจอแฮะ 3 แล้วกัน <chuckles> อ่ะ 3 ตัวก่อนนะครับ นี่ สวยนะ เห็นไหม ผม โอ้ดีนะ ผมเหลือเชื่อว่าในสมัยเมื่อ 6 ปีที่แล้ว คุณภาพ miniature ไม่ได้แย่เลย แสดงว่าสมัยนี้มันไม่ได้มีการพัฒนาเท่าไหร่เลยนะ เนี่ย อย่างดีเลย แล้วก็ตัวอะไรอีกวะ โอ้พวกนี้เยอะเลยอะ ผมจะเอามา กี่ตัวเนี่ย เขาบอกทั้งหมด 30 กว่าตัว 37 ตัว อันนั้นมันก็ต้องไม่ธรรมดาเนาะ อ๋อ มันมีหลาย เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาต ขอเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกัน ที่มันเป็นกรงเล็บตัวนี้นะ นี่ ขออนุญาตไม่ดูสักตัวแล้วกันนะครับ โชว์บางตัว เรื่องปริมาณเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึง แต่จะบอกว่าเยอะแล้วกัน ตัวนี้น่าจะตัวกิกกี้ แต่เห็นไหมครับว่าความคมของมัน ดีงามเลยนะ ถ้าบอกว่าประกอบผมเชื่อเลยนะ เพราะผมรู้สึกว่าแต่ละจุดมันดูแบบ คมดีมากเลย นอกจากนั้นมีตัวอะไรอีกบ้าง ตัวนี้แล้วกันนะครับ เจ้าตัวที่หน้าตาดูราวกับว่าเป็น กึ่งๆมังกรหนาๆ ตัวนี้ตัวหนานะ เหมือนมังกรร่างไวซาออนนะครับ แต่มันคงไม่ใช่มังกรหรอก คืออะไรไม่รู้ 3 ตัวนี้ก็หนักอยู่นะ ตัวที่ใหญ่ หลังจากนั้น เมื่อกี้ปริมาณเนี่ยผมขอไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าผมจะรื้อเนี่ยบางทีมันอาจจะเหลือตกหล่นอยู่บ้างเนาะ ผมก็แค่ดูว่ามีชนิดไหนและชนิดที่ผมโชว์เนี่ย หน้าตาเป็นยังไงนะครับ คุณภาพโอเคไหม สวยดีนะครับตัวนี้ เหมือนเป็นนาวิกที่แบบโดน กลายพันธุ์ไปแล้วเนาะ อันนี้น่าจะเป็นคนละตัวกับเมื่อกี้เนาะ เป็นลูกกระตาวิ่งได้ ซึ่งตัวก็ไม่เล็กนะ มี4ตัว ตัวใหญ่อยู่นะ คือจะบอกว่าพวก detail ดีเลย ดีเลยนะครับ เกมนี้ มันอาจจะไม่ดีเนาะ ถ้าเกิดว่าเราต้องซื้อราคาเต็ม 4,000 อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมองตอนนี้คือราคาอยู่ที่ช่วง 2,000 ปลายๆนะครับ ถ้าเกิดมีโค้ดลดมีอะไรของส่วนลดร้านค้าก็อาจจะได้ประมาณ 2,000 ต้นๆ ซึ่งมันดีนะครับ มันดีเลย แล้วก็จะเข้ามาตัวนี่ครับ พี่เบิ้มนะครับ 2 ตัว ก็ตัวใหญ่อยู่นะ นี่ครับ เต็มมืออยู่ เต็มมืออยู่ 2 ตัวครับผม และ detail ก็ค่อยๆ <chuckles> ตัวนี้ detail ไม่ค่อยดีนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคมอะไร แต่อาจจะตอนปั้นก็ไม่ได้ใส่ detail เยอะก็ได้นะ สำหรับคนที่เป็นสาย paint ก็อาจจะหาวิธีการให้มันดูน่าสนใจขึ้นเนาะ เนี่ยไอ้ตัวร่องของ ตรงท้องนะครับ แล้วก็ส่วนของ ตัวฟัน ก็ดูโอเคนะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่โอเคว่ามันมีตัวที่โดดเด่นกว่านั้น และสุดท้ายครับผมตัวบิ๊กเบิ้มที่อยู่ที่หน้ากล่องครับ ตัวเท่าฝ่ามือผมเลย แล้วก็เป็นตัวเดียวที่ต้องประกอบ จะมีมือ ใส่ได้ไหมเหอะ ใส่มือซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็ใส่มือขวา โอ้โห แอบเท่ แอบเท่ นี่ครับ เต็มไม้เต็มมือและสวยงามด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นตัวชูโรงอะเนาะ ก็ต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ แต่จะบอกว่าทำดีมีอาชีพมากๆอันนี้ <chuckles> Big Boss ตัวเดียวก็อยู่นะครับ สำหรับคนที่จะเล่นเป็น Dungeon Master เป็นคนคุมตัว Dungeon โอเค จบแล้วสำหรับเกมนี้นะครับ Doom เอ้ย DOOM The Board Game มันเป็นเกมที่ ไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่า มีไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ ถ้าด้วยราคาตอนนี้ 2,000 สมมติ 2,500 แล้วกันคร่าวๆนะ Miniature เยอะมากนะครับ จะเห็นว่านี่คือ Miniature Miniature นะครับ Miniature Miniature โอ้โห เกมสมัยนี้ไม่น่าจะทำแบบนี้แล้ว ผมรู้สึกว่ามันมากเกินไปนะครับ เขาคงไม่สามารถที่จะจัดการกับเรื่องของต้นทุนให้ออกมาโอเคอย่างงี้ โดยที่ให้ miniature เยอะขนาดนี้ได้อีกแล้วนะครับ ดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับ บอกอีกครั้งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหลืออีกกี่กล่อง และผมไม่แน่ใจว่าหมดคราวนี้มันจะยังมาอีกไหมนะสำหรับเกมนี้ เพราะมันก็เคยหายมานานมาก เคยเป็นจุดที่แบบว่า ต้องยอมซื้อราคาเต็มแหละ เพราะว่าช่วงนี้มันหาไม่ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้หาได้นิดหน่อยนะครับ เห็นร้านขายอยู่ แต่ใครสนใจก็รีบไปซื้อกันไว้นะครับสำหรับ DOOM The Board Game ราคาตอนนี้ถือว่าไม่แรงแล้วนะ ประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาก นี่ครับ ไม่เล็กนะบอกเลย สวยงาม สวยงาม สว่างจังเลยวะ เดี๋ยวขออนุญาต โอ้ย หนักกว่าเดิม นี่ครับ ปึ๊บ สวยนะ สวยนะ นี่เห็นไหมครับ อย่างเท่เลยสำหรับคนที่เป็นแฟน DOOM นะครับ อย่าพลาดนะครับ เกมนี้ครับ DOOM The Board Game จาก Fantasy Flight ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ